ช่างนัทแก้ให้อ้ายเนี่ยมีแต่คนถาม สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้เช่นเคยครับผมโอ้ยไปงานใหม่ด้วยมือเดียวกลับมาอีกแล้ว อ้ายก็ไปมาโอมามามาแต่สกลครับผมตัวเมืองพุ่นละ ก็มาวางแบบกับแก้ลายไว้ให้ละครับ ก็โอ้ยสักเองครับอ้ายเพิ่นสมัยบ่าวแวงก็สิตึงอยู่เด้ครับบางครั้ง สักเองนะครับอยู่หน้าเอิกก็สักเอง ในแขนนี่อ้ายเพิ่นสักเองเบิดนอกจากทางหลังนี่ครับเห็นว่าเนี่ยเพิ่นสักบ่ได้ที่เหลือก็สักเองว่าท่านโอ้ยผมก็จักสิว่าจังไดครับผม สุดยอดเลยครับอันนี้เป็นงานแขนยาวเด้อครับผมเป็นงานซามูไรตรงต้นแขนเนี่ย แขนมันเป็นสองท่อนนะผมก็เลยแบ่งกระดาษเป็นสองแผ่นก็เลย วางข้างบนก้อนแล้วก็ซักข้างบนแล้วจังมาวางต่อข้างล่างครับผมเนี่ยวางแล้วก็จะเป็นแบบนี้ก็ค่อยๆดึงออกครับผมจะให้มันมีสองเส้นเด้อสเต็ปก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละครับ กะตรงไหนที่มันกดลงไปแล้วอย่าไปกดลงอีกมันมันจะเป็นสองเส้นครับผมมันจะสับขาหลอกเลย มันจะมุนอุยปุยครับผมบ่แม่นหยังดอกเตะเฮ็ดได้ล่ะส่วนสีดำก็ดำไดนามิกครับผม ส่วนเข็มก็เข็มเบอร์เจ็ดครับผมใส่เบอร์เจ็ดแหละก็ไอเครื่องเนี่ยเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ใส่ไฟ หกจุดห้า ครับมื้อเนี่ยก็ หกจุดห้าแน่แล้วก็ หกจุดศูนย์ศูนย์ แน่แล้วแล้วแต่ช่วงครับผม ส่วนเข็มนี่ก็สองมิลครับผมสองมิลเลยล่ะอืมถ้าสามมิลมันจะยาวโพด สองมิลครับผมแล้วแต่จุด แต่ต่ำกว่าสองมิลก็ก็มีครับบางจุดส่งตรงที่ตึงๆอ่ะ ตรงที่เข่ามือเขายากๆตรงแขนตรงศอกนี่ก็แนะนำให้สองมิลนะครับผมมันจะ ง่ายครับผมเส้นมันคม กะงานอันนี้จะเป็นงานเรียลลิสติกซะส่วนใหญ่ครับผมเส้นสิบ่ค่อยมีดอก ก็เลยเล่นเส้นบ่ค่อย เอาแบบบ่บ่ดำปานใดนะครับผมอยากให้มันมีมิติลึกลับดี ก็คือภาพต้นฉบับมาเห็นบ่ครับเนี่ยเป็นงานเงาขาวดำครับผม เส้นแน่เส้นจริงแน่เส้นน้ำแน่ครับ แล้วก็ โอ้ หลายครับมื้อนี้เบิดคำสิบอกว่าจักสิพากเนาะได้ เส้นนี่โคตรหลายเลยครับซักไปในห้าชั่วโมงครึ่งนี่ครับมื้อนี้ ขนาดแต่แขนรอบนอกเลยครับนี่แขนรอบในบ่ทันมีอยู่ครับ เพราะว่าถ้าสิขยายดึงออกทั้งข้างก็ย้านมันเสียความสมดุลของภาพไปนะครับ ถ้าสิยืดออกก็ย้านมันเลยหัวไหล่ครับผมเพราะตัวละครมันสิมีให้โชว์อยู่สามอย่างครับ ตรงท่อนแขนด้านบนนี่สิเป็นซามูไร ตรงกลางแขนท่อนแขนด้านล่างสิเป็นมังกร ตรงข้อมือด้านล่างนี่สิเป็นคาบุกิครับผมคาบหางมังกร ก็โอ้ภาพนี่งามครับก็บ่เคยเห็นได้อ้ายเพิ่นก็จักไปเอามาแต่ไสดอก ก็ว่าเอามาจากเน็ตนั่นล่ะก็ <coughs> งามเลยล่ะครับผมเนี่ย อันนี้คือสักท่อนบนแล้วเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นช่วงบ่ายสัก สักช่วงบ่าย ท่อนล่างนี่สิยากเป็นพิเศษครับผม ก็คือสามชั่วโมงครับท่อนล่างนี่ท่อนบนนี่ สองจุดห้า ชั่วโมงเด้ครับเนี่ย เนี่ย เบิ่งเอาโลดเพราะว่าแขนนี่วางแบบนี่ยากเด้ครับแขนนี่บ่ธรรมดาเด้ก็คือจังบอกนั่นล่ะ แขนหม่องนึงน้อยหม่องนึงใหญ่นั่นครับแต่ภาพประมาณซ้ำกันน่ะนะ ต้องปานีตครับวางแบบนี่ค่อยๆจิกค่อยๆกดไป แบบกดขึ้นลงสองซ้ำสองเส้นนี่โอ้ยซ่าครับงานบ่ต้องห่วงเตะเห็ดเลย ใส่น้ำยาลอกลายหลายก็เส้นเบอร์เส้นแตก ยากครับเป็นงานเป็นงมๆซาวๆอยู่หลังกับเจ้าไปเดาๆเนี่ยก็บ่ดีคือกัน ก็ตึงหนังให้ได้ครับบ่มีหยังดอกบ่มีหยังหลายเลยครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ สุดยอดครับผมโอ้ยความอดทนอ้ายเพิ่นนี่อึดครับผม เพราะว่ามาฮอดเพื่อสิมาฮอดก็แล้วก็ทายาชาเนี่ยสามหลอดครับผม ก็เที่ยง บ่ายโมงหมดเที่ยงเออเที่ยงพอดีครับเฮ็ดงานเริ่มเที่ยงพอดี <laughs> เข้าเที่ยงก็ไปกินพุ่นละครับบ่ายสามสี่โมงพุ่นละเอ้ยบ่ต้องห่วงก็เลี้ยงกาแฟสองแก้วพร้อมแล้วก็เลี้ยงข้าวสองกล่องขอบคุณพี่ปาพี่ป้อมมากๆครับผม ที่โอ้มายามใดนี่ก็ทุเทื่อครับเลี้ยงทั้งกาแฟเลี้ยงข้าวโอ้ยสุดยอดครับหัวจิตหัวใจ สักแล้วก็ขับรถกลับสกลนู่นละครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เจอกับงานแก้เช่นเคยครับผมอยู่หน้าท้องโอ้ยหูอื้อละมื้ออื่นเนี่ย ต้องใส่ยาชากันครับบ่ใส่เนี่ยว้ายแอวหวานเลยล่ะครับ ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยก็ขอบคุณแฟนเพจแฟนตัวยงมากๆครับผม ที่บ่เคยถิ่มช่างนัทเลยครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทได้พากอยู่ซุมื้อซุเว็นนี่แหละครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากรักษาแผลให้หายเร็วกับผลิตภัณฑ์ม่อนอิงครับผม ลอกเร็วหายเร็วครับสามมือแห้งลอกเร็วเซ็ตรวยแบบนี้ก็ถือว่า แล้วครับผมเนี่ยเห็นบ่ตรงหัวมังกรที่ไปถืองานเก่าหรอครับบ่มีปัญหา คือเก่างามคือเก่าครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาเจอเงาเนี่ยก็หายปั๊ดครับผม ลอกเร็วหายเร็วเนาะครับผลิตภัณฑ์ม่อนอิงอย่าลืมเด้อครับผมติดบ้านไว้ซองน้อยๆพกพาสบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ